คุณผู้ชมตึกนี้คุ้นๆไหม สายออฟฟิศทุกคนต้องเคยมาตึก Empire นะครับ แน่นอนล่ะตึกนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลย ย่านธุรกิจเศรษฐกิจที่มีการขับเคลื่อนอย่างมากนะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีมาถึงได้ ที่นี่ฮะ ผมเดินขึ้นมาชั้น M เท่านั้นเองเจอ HP Experience and Service Center เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แน่นอนนะครับเขา Grand Opening กันในวันนี้ และวันนี้เรามีโอกาสดีด้วย แบไต๋ได้สัมภาษณ์กรรมการผู้จัดการ HP Incorporated ประเทศไทยที่นี่เลย ว้าว วันนี้นะครับต้องบอกว่า HP ที่เรารู้จักเข้ามาหลายปีนี่ พอเรามาในพื้นที่ใหม่เขาแล้วนะครับ เรารู้สึกดีมาก ๆ เพราะว่าดูสิครับ ด้านบนนี้นะครับที่เขาสร้างแบบนี้เพราะว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงรถของ HP ผู้ชมทราบประวัติดีนะ Hewlett Packard นี่เกิดขึ้นจากการโคจรมาเจอกันของคุณวิลเลียมฮิวเลตและคุณเดวิดแพ็กการ์ดนี่มาเจอกันในโรงรถนะครับ ก็เลยพัฒนาสินค้าบริการ เอาเป็นว่าคิดค้นประดิษฐ์ คิดเครื่องมือต่างๆเนี่ยออกมาในโรงรถเล็ก ๆ ของเขาในซิลิคอนวัลลีย์นะครับ ผมเองทำคอนเทนต์ในแบไต๋ก็เคยไปเห็นด้วยตา แล้วก็เอามาอวดคุณผู้ชมแล้ว ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เขาเอามาสร้างเป็น HP Experience Service Center ที่นี่เลย ที่นี่จะมีความแปลกมากกว่า Service Center เดิมของ HP ที่เปิดไปแล้วทั่วประเทศอย่างไร และทำไมเขาถึงตั้ง Experience Center ขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราแบไต๋บุกด้วยกันนะ ขึ้นชื่อว่า HP Experience and Service Center นะครับเขาแบ่ง สอง โซนชัดเจนเลยคุณผู้ชมครับ Experience Zone ตรงนี้คุณมาลองผลิตภัณฑ์ได้เต็มที่ แล้วก็ Customer Service Zone นะครับ เรียกง่ายๆก็คือบริการหลังการขายทุกอย่าง เมื่อคุณซื้อเครื่องไปแล้ว อยากได้รับการ support คุณมาจุดนี้นะครับ มีพื้นที่ที่นั่งได้อย่างสบาย มีน้ำท่าบริการที่สำคัญนี่ฮะ มีห้อง private room นะครับ ผมชอบมากคุณผู้ชมดูวูบนี่ touchless เลย เอาเป็นว่าห้องนี้เก็บเสียงนะครับ ถ้าคุณอยากจะมาได้รับการรับรองเป็นพิเศษที่จะพูดคุยกับพนักงานเจ้าหน้าที่หรือสอบถามลองผลิตภัณฑ์จนเป็นนี่เขายินดีที่จะให้มาใช้ห้องเหล่านี้นะครับซีลปิดกระจกอย่างดี แล้วก็ให้คุณสามารถจะมีประสบการณ์ที่เรียกว่ายิ่งกว่าการไปเดินที่store ไหนๆเลยแหละ ใน Experience Zone นะครับ ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าคุณมาคุณจะได้ลองสิ่งที่ไม่เคยเห็นจากที่อื่นมาก่อน เพราะว่าหลาย ๆ สิ่งที่เป็นครั้งแรก ก็จะปรากฏโฉมที่นี่ก่อนที่กระจายสินค้าออกไปทั่วประเทศนะครับ อย่างตรงนี้ครับ ถ้าเรามองสายเกมเมอร์นี่ คุณต้องไม่พลาด Omen by HP ใช่ไหมครับ ออกมาหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ ส่วนของ Victus อันนี้มาใหม่ ก็เรียกว่าย่อมเยากว่าสำหรับคนที่จะเข้าถึง Product Gaming ในราคาที่ถูกลง และที่สำคัญฮะ ในเชิงของ Accessory นี่ HyperX นะ HP ก็ไป acquire มานะ เมื่อปีก่อน ฉะนั้นมุมมองของการทำผลิตภัณฑ์นี่เขา full option ตั้งแต่ไมค์นะครับ headset นะครับ คีย์บอร์ด เมาส์ และนี่ New Edition เพิ่งออกใหม่สีใหม่เลย ถ้าคุณเป็นแฟน HyperX คุณก็ต้องมาที่นี่เพราะว่าเขาวางที่นี่ที่แรกนะครับ และเผลอๆนะครับ คุณเดินมาคุณอาจจะเจอกับ ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น HP รุ่นนี้มาก่อนเลย Product Prototype ครับ เครื่องต้นแบบที่ยังไม่เคยมีการวางจำหน่าย แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วยซ้ำนี่ เราเห็นคอนเซปต์ All in One ที่มาจาก Recycle นะครับ ก็คือวัสดุที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมดเลย โอ้โห ดูดีมาก ๆ นะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ทึ่ง แล้วก็มองว่าเรื่องนี้พิเศษจริง ๆ สายครีเอเตอร์สายสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กสองรุ่นดังของเขาไม่ว่าจะเป็น HP Spectre แล้วก็ HP Envy มาให้เห็นตรงนี้นะครับ ดูตัวเครื่องแล้วผมชอบมากเลยดูสิ ชาร์จจากมุม โอ้โห นี่ไม่เคยเห็นเลยอยากรีวิวแล้วล่ะ HP Spectre นี่ถือว่าล้ำสุดของโน้ตบุ๊กนะครับ ทั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าด้วยความสามารถในการประชุมทางไกลที่ HP เนี่ยเขารู้ดีว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการใน Hybrid Work เนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับเขามี HP Present รูปแบบในการเข้าถึงการประชุมออนไลน์ แล้วก็ยังจะมี HP Glam Cam โอ้โห อันนี้เจ๋งเลย กล้องเว็บแคมเนี่ยที่ปกติเราอาจจะมองว่ามันไม่ได้ถ่ายได้สวยเนี่ยเขามีการปรับจูนแต่งสีแสงนะครับทำให้สามารถเข้าประชุมได้อย่างสวยสดงดงาม ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ เป็นเหตุผลที่ผมอยากให้คุณมามีประสบการณ์ที่นี่จริงๆ HP Experience and Service Center คุณอาจจะงงก็ได้ถ้าผมจะบอกว่าที่นี่หากคุณมาลองจนพอใจแล้วอยากซื้อ เขาไม่ได้ให้คุณจ่ายเงินสดแล้วยกของออกไปเหมือนร้านคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ เขาไม่ขายครับ เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะ ให้ลองหลังจากนั้นครับ เมื่อต้องการซื้อมาสั่งซื้อออนไลน์ที่หน้าจอนี้ครับ เขาจะมีเว็บไซต์นะครับในการสั่งซื้อเพื่อเข้าสู่ประสบการณ์แบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สินค้าทั้งหมดไม่ต้องแบกไม่ต้องหิ้วเอง สินค้าก็จะไปส่งตามที่อยู่ที่คุณระบุไว้นะครับ ฉะนั้นในมุมมองของการมาพื้นที่นี้ก็คือการมาสัมผัสประสบการณ์อย่างแท้จริง และหากอยากจะได้รับบริการหลังการขาย คุณถึงเอาสินค้าที่คุณใช้แล้ว กลับมาที่ Service Center ไงล่ะครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีไม่รีวิวสักรุ่นก็จะยังไงอยู่นะครับ วันนี้อยากจะแนะนำโน้ตบุ๊กสำหรับสายคนทำงาน Hybrid Work นะครับโอ้ออฟฟิศเรานี่ไม่ต้องเข้าทุกวันก็ได้ เดี๋ยวนี้มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งยกไปไหนต่อไหนทำงานได้ครบนะครับ นี่เลย HP EliteBook หกสี่ห้า จี เก้า อันนี้ไซส์ สิบสี่ นิ้วนะครับ วัดบุญพแยงมา เอาเป็นว่านี่คือพิมพ์นิยมของออฟฟิศสายทำงานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ยิ่งกว่าก็คือว่า HP เขาเปิดโหมด custom ฮะ คือคุณสามารถจะยำอะไรก็ได้ที่อยากจะใส่ เช่น ซี พี ยู รุ่นนี้ผูกติดกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ ฉะนั้นคุณเลือกได้เลยว่าจะเป็น Ryzen สาม หรือจะเป็น Ryzen เจ็ด Pro ก็คือระหว่างนี้คุณเลือกได้หมด ในขณะที่การ์ดจอก็ on board นะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon นั่นเอง RAM ตั้งแต่ แปด กิกจนถึง หกสิบสี่ กิก คุณเลือกไหว ซิมนี่ใส่ซิมการ์ดได้ไม่ต้องพึ่ง Wi-Fi อย่างเดียว วันนี้ในรุ่นนี้ สี่จี รุ่นหน้ามี ห้าจี ด้วย น้ำหนักคุณผู้ชมนี่เริ่มต้นกันที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด กิโล เบาเลยล่ะนี่นะครับก็พกพาง่ายนะครับ จะไปทำงานที่ไหนต่อไหนก็หายห่วงเลย ในขณะเดียวกันนี่ในมุมของการใช้งานต้องมีความปลอดภัยใช่ไหมครับ HP เขายกระดับความปลอดภัยเป็น HP Wolf Security โอ้โห ปกป้องดุจหมาป่ากันเลยทีเดียว ในวิธีการใช้งานเว็บแคมนะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ายุคนี้นะครับ มีระบบการ track ใบหน้า นี่สังเกตดูกรอบสีฟ้า ผมไปอยู่ซ้ายไปอยู่ขวา มันจะ track ผมได้หมด นั่นแปลว่าอะไรครับ ภาพจะไม่หลุดโฟกัสแล้ว เวลาคุณสื่อสารในโปรแกรมประชุมออนไลน์ต่างๆ นี้ภาพจะชัดทุกมุมมองนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีสำหรับการใช้งานโน้ตบุ๊กเพื่อสายทำงาน ย้ำอีกที HP EliteBook หกสี่ห้า จี เก้า ครับ เรื่องปรินเตอร์ชื่อชั้นของ HP ไม่เคยเป็นรองนะครับ อยู่ on top ตลาดตลอด และผมบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานของ ไอ ที นี่ผมว่าทุกคนเคยผ่านปรินเตอร์ HP กันมาแล้วนะครับ เพราะว่าตอบสนองทุกกลุ่มนะ เล็กกลางใหญ่จะใช้ในบ้านใช้ในองค์กร และถ้าคุณอยากจะได้สิ่งที่เหมาะกับตัวคุณจริงๆ มาที่นี่ครับ line up ทั้งหมดนี่มีครบทุกรุ่นให้คุณได้ experience หรือทดลองนะครับ ตรงนี้ฮะ HP Smart Tank เจ็ดห้าศูนย์ ตัว All in One นี่เขาจัดไปหน้าตาแบบนี้เป็นแบบหมึกแท้งนะ นี่เดี๋ยวนี้นี่ consumer นี่สบายนะครับ ผู้บริโภคนี่ได้รับการปรนเปรอ อยากจะเติมหมึกแยกสีสบาย นี่ฝั่งของ LaserJet ยังมีแท้งเลยคุณผู้ชม นี่เปิดตรงนี้ปุ๊บเติมผงหมึกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ทั้ง cartridge หรือว่าตลับนะครับ ในมุมมองของการใช้งานนี่หากคุณประสงค์หาปรินเตอร์ LaserJet ระดับองค์กร ผมแนะนำ HP LaserJet Enterprise เอ็ม สี่ศูนย์หก จำเลขนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่านี่คือปรินเตอร์องค์กรที่ฉลาดเร็ว แล้วก็รักษาความปลอดภัยของข้อมูลดีเยี่ยม นี่ สี่ศูนย์หก จำชื่อไว้ มาถึงที่นี่คุณอาจจะไม่ต้องยืนงงในดงปรินเตอร์ เพราะว่านี่ฮะ เจ้าหน้าที่ของ HP นะครับ พร้อมจะให้บริการข้อมูลเต็มที่ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณยืนงงนานฮะ เขาจะเข้ากระทำนะครับ เข้ามาพูดคุยกับเรา เมื่อกี้นี้เขาคุยกับผมสนุกมากเลย ผมก็เลยได้ข้อมูลมาบอกคุณผู้ชมตรงนี้ และเขาไม่ได้ขายของนะครับ ถ้าคุณอยากซื้อจริงๆ นี่เขาจะแนะนำคุณเข้าสู่ออนไลน์ ไซต์ของ HP ก็จะตอบสนองทุกผลิตภัณฑ์ที่คุณรับที่บ้านไม่ต้องขนกลับจากที่นี่ครับ Customer Service Zone นะครับ เป็นจุดที่ทำแบบ One Stop Service เลย นี่มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญรับเครื่องนะครับ เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ มีน้ำให้บริการ แต่ที่สำคัญที่ดีกว่านั้นครับ คือถ้าอาการไม่ได้หนักมากเนี่ย HP บอกว่าคุณรอรับเครื่องกลับได้เลย รอได้ตั้งแต่หนึ่งชั่วโมง จนถึงภายในวันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละผลิตภัณฑ์ หากข้ามวันก็จะมีระยะให้บริการอยู่ สามถึงห้า วันทำการ แต่ข้อดีก็คือว่าเขาทำกันที่นี่ฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่จุดรับแล้วไปส่งข้างนอกนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์เรียนรู้งานจาก HP มาซ่อมเครื่องทั้งหมด ฉะนั้นคุณรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องเสียครั้งต่อไปคุณมาที่ไหน มาที่นี่เลยนะ HP Experience and Service Center สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nice to meet you. Can I call you คุณลิม
Nice to meet.
right?
Yes, please. Thank you.
Everyone, right?
Yeah, and thank you for making the trip here to our very beautiful experience center that we have.
Oh Oh thank you so much. That's right. I love your new place.
All right.
Look like the garage that I saw last time in Silicon Valley,
Correct. Oh, I see. Yeah, I see. Yeah.
right? This is the origin of the H P, right?
Correct, correct. Yeah.
Wow. Could you please tell us about the concept first that uh, differentiate than the others uh, store or the previous one?
Well, I think that, you know, we all know that, you know, customers nowadays, you know, what they want is to experience an end-to-end
Mm-hmm.
journey that they want to have as an experience.
Mm.
It's not just about buying the products and a one-off relationship,
Ah.
right? They really wanted to make sure that after they purchase a product from a brand, right, there is a continuous after-sales experience that,
Uh-huh.
that will actually, um, so-called create a differentiation for them. And you know, with, with this understanding and this concept, we decided to really enhance the customer loyalty
Ah. Uh-huh.
and not only create so-called a customer service center, but also incorporate the full end-to-end experience that allow our customers to come here and see for themselves and touch for themselves.
Mm-hmm.
And if they are interested, they can buy some more of our H P products. So that was the whole strategy and the concept behind this.
Ah. I saw H P in many, many years from my age of working in I T field.
Mm. Right.
Uh, you used to making service center in the building at your office,
Mm. Mm.
right? But
Mm.
nowadays come in the Empire Tower. It's like a plaza to let everyone pass through.
Yeah. Correct, correct.
Uh, what, what, what is your uh, insight that you want to reflect to the customer?
Well, I, I think the, the key thing is that the team actually spends a lot of time, you know, uh, deciding on which is the best location that is the most convenient for the customers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And, you know, in the Empire Tower, this is actually in the, the heart of the Bangkok district,
That's right.
right? And, you know, you know, it was actually near the various, uh, public transport, the B T S.
That's right.
In fact,
ช่องนนทรี
correct. In fact, I took a B T S to come here. You know, I don't even drive, so that I beat the Bangkok traffic.
That's right. That's right.
So we want to make sure that it's very accessible, very open.
Yeah. Uh,
And if you look at the, you know, it ties with the so-called lifestyle concept that you want to drive.
uh-huh.
And that's what, what that was why Empire Tower was chosen, as compared to, you know, where we were in the office.
Uh-huh. Ah.
So it's a different kind of experience that we want to give to our customers.
Wow, great. Nowadays, you are managing director of H P Thailand.
Yes.
What is your strategy for the next to being the uh, good relationship with the customer as always?
I think that, you know, over the last few years, right, as I, you know, the pandemic has really changed a lot of things,
That's right.
right?
Agree.
Uh, and, uh, you know, have driven and accelerate the concept of hybrid workforce and play everywhere.
Uh-huh. Uh-huh.
And, you know, and, you know, things are really omni-channel in nature. Customers like to be able to move from an online space into offline and back to online.
Uh-huh.
So the whole journey is really an ecosystem for our customer perspective.
Uh-huh.
And that will be the key and the founding blocks of our strategy.
ว้าว มาร่วมเป็นประสบการณ์เดียวกันกับผมหนุ่ยพงศ์สุขด้วยนะครับ วันนี้ดีใจมากได้เจอกับคุณลิมนะครับ Thank you so much คุณ ลิม for your kind giving uh, interview.
Thank you. Thank you.
I'm so Feel delightful
Thank you so much.
today. Thank you.
Thank you.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่แหละครับ H P Experience and Service Center เรียกว่ารวบรวมทุกอย่างของ H P มาไว้ที่นี่แล้วนะครับ คุณผู้ชมอยากจะมาไหมครับ แนะนำว่ามาได้ง่ายๆแบบ walk in เลยนะครับ มาในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เพราะว่าที่นี่อยู่ในอาคาร Empire Tower เป็นสำนักงานออฟฟิศ ฉะนั้นเขาก็เปิดเหมือน Office Hour เลย เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า ลากยาวถึง หนึ่ง ทุ่ม วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ได้เปิดนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก่อนมาจองคิวออนไลน์มาก่อนก็ดี ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่จะสอบถามได้ด้วย ทั้งหมดนี้ย้ำอีกที Empire Tower ชั้น M สะดวกสบายนะครับ หากคุณขับรถมา เขาให้บริการที่จอดรถฟรี สอง ชั่วโมง และหากจะมาด้วย บี ที เอส ก็ลงสถานีช่องนนทรีเดินด้วยสกายวอล์กไม่ถึง ห้า นาที ก็มาที่นี่ได้แล้วครับ ย้ำชื่ออีกที H P Experience and Service Center มานะ